สวัสดีค่ะ ป้าโมนาพาแซบสะใภ้เดนมาร์กค่ะ วันนี้ป้าโมนาก็ได้รับข้อความดีๆนะคะ ข้อความดีๆที่เอามาแบ่งปันกันเนาะ โมนากำลังทำเอ่อเขาเรียกว่าอะไร โมนากำลังศึกษาหรือว่ากำลังอ่านในเรื่องอ่า การอ่า การทำพินัยกรรมนะคะ วันนี้โมนาก็ได้มีหลังไมค์กับพี่คนหนึ่ง เขาให้ข้อมูลโมนามาอย่าง อย่างดีเลยค่ะเนาะก็อยากจะเอามาแบ่งปันให้ให้ทุกคนได้ รับรู้หรือว่าสายฝอหรือว่าทุกสายแหละมันก็เป็นความรู้นะคะถ้าเรามีเงินอยู่ในตัวหรือว่ามีอะไรอยู่ในตัวถ้าเป็นไปได้ ก็จัดการเงินของเราให้เรียบร้อยซะนะจะฝากธนาคารหรือว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่จะยกให้ใครก็ก็แล้วแต่ก็ยกให้ตั้งแต่ที่ยังมีชีวิตอยู่เนาะ โมนาได้ ได้รับข้อมูลดีๆมาแบ่งปันก็คือมีพี่คนหนึ่งเป็นคนไทยนะคะ แกอยู่ที่ประเทศไทย แก ได้รับ รับมอบเขาเรียกว่าอะไรรับพินัยกรรมจากสามีแกสามีฝรั่งนะคะเนาะ พอรับจากสามีฝรั่งสามีแกเสียชีวิต พอสามีแกเสียชีวิตแกก็โศกเศร้าเสียใจแล้วแกก็ ลูกๆเขาก็มาดำเนินการเรื่องศพที่ประเทศไทยนะคะ พอดำเนินการเรื่องศพที่ประเทศไทย ความที่ว่าแกเป็นผู้หญิงไทยแล้วก็แกอายุเยอะแล้วนะคะ แกก็ดีใจว่าอุ้ยลูกเขามานะลูกเขามีน้ำจิตน้ำใจมางานมางานพ่อของเขาอะไรอย่างนี้นะคะ พอมางานพ่อของเขา แล้ว พี่ผู้หญิงคนนี้พี่คนไทยคนนี้ อ่าก็อย่างที่บอกว่าแกอายุเยอะแล้วเนาะแกเห็นความดีว่าลูกเข้ามาบ้านแล้วก็มามาเมืองไทยเพื่อมาในงานศพนะคะ พอทำงานศพเสร็จนู่นนี่นั่นเรียบร้อยแล้วแกก็ยื่นกระดาษแผ่นหนึ่งให้กับลูกของสามี ในกระดาษแผ่นนั้นแกก็ยืนยันตัวตนว่า พ่อของเธอเขียนไว้ให้ฉันนะอะไรอย่างเงี้ย เป็นพินัยกรรมนะคะพินัยกรรมมอบอะไรให้แปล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 ก็ก็พูดไปว่ามีเงินอะไรหรือหรือได้อะไร เขาเขียนไว้ในนั้นเนาะ แล้วเขามีบ้านอ๋อเขามีบ้านด้วยนะคะ เขามีบ้าน พอเขามีบ้านเขาก็บอกอ่าในพินัยกรรม ในพินัยกรรมนั่นอ่าเขาก็จะยกให้แกอยู่นะคะจะยกให้แกอยู่ในพินัยกรรม แล้วแกก็เลยยื่นให้ลูกของสามีไป แล้วลูกของสามีฝรั่งนะคะ ลูกของสามีเขาก็เอาเอกสารใบนั้นเขาเอาใบตายของพ่อเขาไปเขาก็เอา เอ่อทะเบียนสมรสของแม่เลี้ยงไปนะคะ ของแม่เลี้ยงไปเนาะแล้วเขาก็เอาไปเขียน ไปเขียนไปหาทนายความ ไปหาทนายความ ที่ประเทศเขา ที่ประเทศเขาแล้วก็ ไปหาทนายความที่ประเทศเขาแล้วก็ทำเรื่องเขียนพินัยกรรมใหม่ เพราะว่าพี่ผู้หญิงคนนี้เขาให้พินัยกรรมกับลูกไป แล้วลูกเขาไป จ้างทนายความ ที่ต่างประเทศ เขียนพินัยพินัย พินัยกรรมใหม่แล้วบอกว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนมอบให้กับลูกเขามันก็จริงนะคะก็ผู้หญิงคนนี้เขามอบให้ผลสุดท้ายเขาเขียนเขาเขียนใหม่เขาเขียนร่างขึ้นใหม่ แล้วเขาเอากระดาษแผ่นนี้มาให้แกเซ็นตอนนั้นแกยังไม่รู้เรื่องอะไรนะคะก็คือความที่ว่าเหมือนอยากจะบอกว่าอันนี้พ่อเธอยกให้ฉันนะอะไรอย่างเงี้ยก็คือความดีของคนไทยนะคะคือความที่ว่า เราไว้ใจลูกเขานะเราก็เลยให้ให้ให้กระดาษของลูกเข้าไปผลสุดท้ายเขาทำมาทำร่างขึ้นมาใหม่นะคะแล้วก็มีทนายความเป็นเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไร ทนายความเป็นพยานเพราะว่าผู้หญิงคนนี้ พี่ผู้หญิงคนนี้แกยื่นให้ลูกเขาแล้วบอกว่า พ่อเขายกให้ฉันฉันก็เลยให้กระดาษเธอเขาคงจะพูดคำนี้นะคะฉันให้กระดาษเธออะไรเงี้ยเขาก็เลยไปทำใหม่พอกลับมาเขาก็เอามาให้แกเซ็น พอเขาเอามาให้แกเซ็น แล้วเขาก็บอกว่าบ้านหลังนี้จะอ่าเก็บพี่ผู้หญิงคนนี้ก็ว่าบ้านหลังนี้จะทำยังไงเขาบอกอ้าวก็นี่มันเป็นสมบัติของพ่อฉันฉันก็ต้องขายนะ ผลสุดท้ายผู้ชายลูกๆเขาก็ขายนะคะขายขายบ้านหลังนี้ เพราะว่าเขามีเอกสารหมดเขามี ทะเบียนสมรสเขามีใบตายพ่อเขาเขามีอ่าใบของเขาเรียกว่าอะไร เขามีอ่าพินัยกรรม ที่ ทำขึ้น เพราะว่า เขามีศาลเขามีทนายความนะคะผลสุดท้ายพี่ผู้หญิงคนนี้ แกก็ไม่ได้อะไรเลย ลูกชายเขาให้นะคะเขาให้รู้สึกว่าจะ ห้าพันถึงหมื่นประมาณนั้นนะคะให้ไปหาบ้านเช่าใหม่ เห็นไหมคะถ้า ต่อไปนี้นะคะหญิงไทยเนาะถ้าเรามีพินัยกรรมอะไรก็แล้วแต่เสียน้อยเสียง่ายเสียมากเสียยากจำคำนี้ไว้นะคะเสียน้อยเสียมากเสียน้อยเสียง่าย เสียมากเสียยากหนึ่งถ้าเรามีพินัยกรรมอยู่ในมือไปหาทนายความ ว่าเราได้รับจากสามีเราทนายความเขาจะการันตีให้เราขึ้นอีกหน่อยนึงเนี่ยการที่เรายื่นกระดาษให้เขาแล้วเขาไปทำใหม่ผลสุดท้ายพี่ผู้หญิงคนนี้เขาไม่ได้อะไรเลยนะคะเนาะแม้กระทั่งมีพินัยกรรมอยู่ในมือแต่พี่เขา พี่เขาอาจจะไม่เข้าใจนะคะแล้วพี่เขาอาจจะไม่รู้เนาะโมนาก็เลยอยากจะเอามา เผื่อแผ่หรือว่าเอามาแบ่งปันเล็กๆน้อยๆให้ฟังนะคะว่า ถ้าเรามีพินัยกรรมอยู่ในมือแล้วเนาะอาจจะไปอ่านในอินเทอร์เน็ตหรือไปปรึกษาคนอื่นก่อนก่อนก็ได้ไม่จำเป็นต้องเอาไปให้ญาติพี่น้องเขานะคะเนาะเพราะว่าบางทีญาติพี่น้องไม่ว่าแต่กรณีใดๆทั้งสิ้นเหมือนกรณีที่โมนาเคยเจอมา เหมือนกรณีที่โมนาเคยเจอมาเหมือนกันลูกชายเขาถือกระดาษอันนั้นของกรณีโมนาก็คือแค่พินัยอ่าไม่ใช่พินัยกรรมของโมนาเป็นแค่ประกันชีวิตนะคะประกันชีวิตของอดีตสามี โมนาน่ะคือช่วงนั้นช่วงช่วงเบลอช่วงบ้าไปเลยคือช่วงช็อกของตัวเองไม่ไม่มีสติสตางค์นะคะ พอสามีเสีย เราไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นเราคิดแต่ว่า ทำไมเขาต้องไปนู่นนี่นั่นผลสุดท้ายลูกชายหลังจากเสร็จงานพิธีเรียบร้อยแล้วลูกชายเขาถือกระดาษมาให้โมนาเซ็นนะคะ ถือกระดาษมาให้โมนาเซ็น มันจะมีลำดับนะคะหนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ห้ามีห้าลำดับที่โมนาเห็นนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้า อ่าเขาบอกว่าให้โมนาเซ็นลำดับที่สามโมนาก็งงว่าทำไมโมนาได้เซ็นลำดับที่สามและลำดับที่หนึ่งที่สองคืออะไร อ่าคราวนี้โมนาไม่เข้าใจใช่ไหมคะแล้วโมนาก็อยู่คนเดียวโมนาก็เลยบอกว่าถ้าเธออยากให้ฉันเซ็นนะเธอเอากระดาษแผ่นนี้วางไว้เดี๋ยวฉันจะถามเพื่อนฉันก่อนตอนนั้นโมนาจะอ้างเพื่อนถึงเพื่อนนะคะโมนาจะอ้างถึงเพื่อนว่าเพื่อนฉันจะจะช่วยอ่านให้ฉันให้เข้าใจ เขาก็โมโหฟิตฟัดฟิตฟัดกับโม อ่าแล้วเขาก็บอกว่าถ้าเธอไม่เซ็นเธอก็ไม่ต้องเอากระดาษนี้ไว้ เขาก็เอากระดาษกลับไป พอเอากระดาษกลับไปปั๊บโมนาก็เลยโทรหาเพื่อนบ้านที่ช่วยเรื่องเอกสารโมนาว่าลูกชายเขาเอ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 กสารมาให้ฉันเซ็นแต่ฉันไม่ได้เซ็น แล้วโมนาก็ไหวดีนะคะตอนที่เขาเข้าไปในห้องเพื่อไปค้นหาใบทะเบียนสมรสของโมนา เขาจะต้องเอาใบทะเบียนสมรสของโมนาไปประกอบ อพอเขาเข้าไปในห้องอห้องค้นหาเอกสารโมนาถ่ายรูปถ่ายรูปกับมือถือนี่ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะถ้าเราไม่เข้าใจอะไรเราอย่าเพิ่งไปเซ็นถ่ายรูปกับมือถือไว้แล้วไปถามคนที่เขาเข้าใจว่ากระดาษแผ่นนี้ต้น ต้นตอมันมาจากไหนหลังจากนั้นมาโมนาก็ถ่ายเรียบร้อยแล้วพอโมนาถ่ายเรียบร้อยปั๊บพอเขาเขาออกไปเขาโมโหเราแล้วเขาออกไปนะคะแล้วเขาเขาก็ออกไปโมนาก็เลยโทรหาเพื่อนบ้านพอโทรหาเพื่อนบ้านปั๊บโมนาเขาก็ถามอ่าโมนาก็ส่งส่งกระดาษส่งกระดาษแผ่นนี้ทางข้อความไปให้เขาแล้วโมนาเขาถึงรู้ว่าอันนี้เป็นบริษัทประกันประกันที่สามีโมนาก็เหมือนอย่างที่เราส่งประกันประกันชีวิตนะคะเนาะประกันชีวิตผลสุดท้าย ผลสุดท้ายประกันตัวนี้นะคะ พอเราไปติดต่อโมนาก็โทรไปหาประกันเลยนะ พอวันอีกวันรุ่งขึ้นโมนาก็โทรไปหาประกันเลยโมนาโทรถามเขาว่าเนี่ยสามีฉันเสียชีวิต เขาถามว่าเธอเป็นใครเขาถาม ซี พี อาร์ number ถามหมายเลขบัตรประชาชนเรา แล้วก็ถามหมายเลขบัตรประชาชนสามี เราก็บอกไป แล้วที่นี่นะคะ ประกันชีวิตเขาส่งเอกสารมาให้โมนาใหม่เลยนะ เขาส่งเอกสารมาให้โมนาใหม่แล้วเขาบอกว่าเธอเอามายื่นได้เลย พอเขาส่งมาปั๊บโมนาก็ปริ้นออกมาปริ้นออกมาโมนาก็เซ็น แล้วโมนาก็เอาใบทะเบียนสมรสโมนาประกอบ แล้วโมนาเอาไปยื่นที่ที่ที่บริษัทเขาเลยนะคะ ไปยื่นเราคนเดียวเลย เรามีสิทธิ์เพราะว่าลูกชายเขาอายุเกิน สิบแปด ปีแล้ว เขาไม่มีสิทธิ์ในตัวนี้นะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็โมนามีเล็กๆน้อยๆมาบอกให้ฟังนะคะ ว่าทะเบียน พินัยกรรมเรามีอยู่ในมือแล้ว ถ้าเราไม่เข้าใจอะไร ไปค้นหาในอินเทอร์เน็ต ไปค้นหาใน Google หรือว่าอย่างที่โมนาเล่ามา อย่าไปไว้ใจลูกๆของเขาหรือว่าญาติพี่น้องเขา อันนี้คือพูดในนามของสายฝอนะคะ พูดในนามของสายฝอ เอ่อบางทีอ่ะ เขาไม่ใช่ญาติพี่น้องเราไว้ใจอะไรไม่ค่อยได้นะคะ เพราะว่าทุกคนพอพ่อแม่เขาตายไปแล้ว หรือว่าอะไรตายไปแล้ว เขาก็ต้องอยากได้เหมือนกัน แต่เขาอ่ะพูดถึงว่าอายุเขาเขาไม่น่าจะมีสิทธิ์ แต่เราอ่ะเป็นคนเป็นเมียเราต้องมีสิทธิ์นะคะ แต่ถ้าเขาไปทำขึ้นมาใหม่เขามีทนายความ เราก็ต้องแพ้ไปนะคะ เพราะว่าจะมา จะมาจะมาร้องเรียนอะไรเออเขาเรียกว่าร้องร้องแรกร้องแรกแหกกระเชอไม่ได้ เพราะว่าเราเซ็นไปแล้ว พี่เขาเซ็นไปให้แล้วว่ากระดาษแผ่นนี้ฉันมอบให้เธอไปนะ อันนี้ก็คือจบเรื่องพินัยกรรมของของพี่เขานะคะ เดี๋ยวโมนามีเรื่องอะไรมาเล่าให้ฟังอีกโมนาจะจะมาเล่าต่อนะคะ โอเคค่ะ วันนี้โมนาก็ขอให้ทุกคนมีความสุข ขอให้ทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนแคล้วคลาดปลอดภัยในทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะคะ เดือนหน้าจะสงกรานต์แล้วเนาะก็ดูแลสุขภาพกันทุกคนด้วยนะคะ อากาศร้อนประเทศไทยนะคะ วันนี้โมนาเขากล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย